นะครับผมโซนศูนย์วิจัยโซนการศึกษาและก็โซนการชมสัตว์นะครับ ทีนี้ทางด้านขวามือจะเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับจะนอนอยู่บนต้นหินตรงนี้นะครับ เดินขึ้นมาแล้วเห็นไหมตรงนี้ พวกนี้จะออกล่าตอนกลางคืนตอนกลางวันก็จะนอนนะครับ จะใช้เวลานอนต่อวันก็ประมาณ 18-19 ชั่วโมงเลยนะครับแถวภาคอีสานเขาเรียกว่าหมาจอก ขวามือครับตรงนู้นเลยตัวสีดำๆบนขอนไม้ตรงนู้นเขาเรียกว่าหมีขอนะครับ นี่ครับ หน้าสีเทานะตัวสีดำนะครับ ซ้ายมือเลยนกฟลามิงโก้นกแห่งความรัก ตัวสีส้มอมชมพูตัวนี้จะเป็นนกฟลามิงโก้คาริเบียนตัวสีขาวก็จะเป็นนกฟลามิงโก้ใหญ่จะเป็นนกแห่งความรักเหมือนกันนะครับ ที่เขาทำกระจกไว้ก็เพราะว่าสัตว์พวกนี้ชอบอยู่ในพวกเยอะๆนะครับเวลาลิงมองตัวเองในกระจกเขาก็นึกว่าเป็นเพื่อนของเขานะครับ ทีนี้ทางด้านขวามือที่นอนอยู่บนหน้าต่างข้างบนสูงๆเลยนู่นเลยจะเป็นไฮยีน่านะครับ สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมช่องดำๆนู่นนะครับ พวกนี้เวลาออกล่าจะออกล่าเป็นฝูงมันชอบให้เสือสิงโตฆ่าเหยื่อสัตว์ป่าชอบเข้าไปแย่งเอานะครับ เอาซ้ายมือเลยหน้าเหมือนลิงหางยาวๆลายๆจะเป็นลีเมอร์หางแหวนนะครับเห็นไหมตรงหญ้าตรงปูนเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นในหมู่เกาะมาดากัสการ์นะครับ ในหนังการ์ตูนนะตัวนี้จะมีสับปะรดอยู่บนหัวนะครับจะเป็นราชาจูเลียนนะครับ สวนสัตว์ขอนแก่นเราจะมีอยู่7สถานีนะครับผมสามารถลงได้ทุกๆสถานีเลยรถขึ้นได้ทุกคันนะครับรถขึ้นได้ทุกคัน สถานีที่1ก็คือสถานีหมีจะมีหมีหมาแล้วก็หมีควาย ถ้าเราลงตรงนี้เราจะได้เดินเข้าไปดูนกด้วยนะครับเพราะรถไม่จอดตรงนกนะครับ ซ้ายมือตรงนี้เขาเรียกว่านกตะกุ่มนะครับ ตัวใหญ่นะครับนกตะกุ่มนะครับ ให้เราดูหมีหมาทางด้านขวามือตรงนี้ก่อนนะครับ ดูหมีหมาเสร็จก็เดินไปดูหมีควายดูหมีควายเสร็จเดินเข้าไปดูนกประตูขวามือนะครับ ดูนกเสร็จก็เดินข้ามถนนไปอยู่ขวามือก็เป็นลิงรอรถตรงนั้นได้เลยนะครับอ้าวลงได้เลยขอลิงกรุงเทพนะครับนกกาปู โอกเหลืองนะครับ ถัดมาจะเป็นนกแก้วชาวแอฟริกัน ตัวสีขาวเขาเรียกว่านกกระตั้วใหญ่ ซ้ายมือตรงนี้เขาเรียกว่านกพิราบหงอนวิกตอเรียนะครับซ้ายมือนะตาสีส้มแดงๆเห็นไหมครับ ถัดมาอีกซ้ายมือจะเป็นนกพิราบหางแทน แล้วก็จะมีพวกไก่ป่านะครับ ไก่ฟ้าพญาลอ และก็ไก่ฟ้าหลังขาวนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นไก่ดำไก่ขาวญี่ปุ่นจะมีขนที่ขานะครับไก่ประเทศญี่ปุ่นนะ ส่วนทางด้านขวามือนะครับตัวสีดำกับสีขาวนะครับของจะเป็นหงส์ขาวกับหงส์ดำนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับหงส์ขาวหงส์ดำนะครับ ซ้ายมือตัวที่มีเขายาวๆเขาชื่อเกมบอกตัวเล็กสปริงบอกนะครับ ตัวที่มีเขายาวๆเขาชื่อเกมบอกตัวเล็กสปริงบอกนะครับ แล้วก็จะมีแรดตัวหนึ่งเจ้าฮีโร่นะครับในสถานีที่3สถานีคนชอบแรดนะครับ ขวามือก็จะมีตัวกินมดยักษ์แล้วก็ชะนีมือขาวนะครับ นี่นะครับ นี่ครับแรดนะครับต่อไปก็จะเป็นสถานีที่4นะครับสถานีเสือสิงโตนะครับ สิงโตขาว White lion มีด้วยกัน2ตัวตัวผู้ตัวเมียนะครับตัวผู้นี้จะมีขนที่แผงคอนะครับ นี่ตัวเมียนะครับอยู่บนขอนไม้ตัวผู้นอนอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ อยู่ใกล้กันเลยนะครับตัวผู้นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนอนอยู่บนก้อนหินนะครับตัวสีขาวลายดำจะเป็นเสือโคร่งขาว เบงกอลนะครับ ครับ เห็นไหมครับ จะมีรากไม้นอนอยู่บนรากไม้ไหม นั่นแหละครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับนอนอยู่บนรากไม้เหมือนกันเลย ส่วนทางด้านขวามือครับผมทางนี้ก็จะเป็นเสือโคร่งอินโดจีนนะครับ มีด้วยกัน2ตัวนะครับครับ เห็นไหมครับ จะมีรากไม้นอนอยู่บนรากไม้นะ นั่นแหละครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับนอนอยู่บนรากไม้เหมือนกันเลย เต็มบัสนะครับตัวนี้จะเป็นฮิปโปตัวใหญ่นะครับ
น้อยเลย ฮิปโป
สังเกตดูนะครับ ตรงนี้มีแต่ตัวเมียนะครับ ตัวผู้เราได้แยกออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่จะหาอาหารให้ไม่ทันนะครับ มันจะออกลูกมาเยอะเกิน เพราะว่าตัวผู้ตัวหนึ่งนี้สามารถมีเมียได้ 30 ตัวเลย นะครับสำหรับกวางนะครับ ซ้ายมือครับผมม้าแคระนะครับ ซ้ายมืออีกรอบก็จะเป็นนกอีมูนะครับ ความสูงนี้จะเป็นอันดับที่2รองจากนกกระจอกเทศนะครับ ซ้ายมืออีกรอบนะครับ จะเป็นนกคาสูเรีย นี่เวลาเอาไข่มาไข่เป็นสีเขียวอมน้ำเงินนะครับลูกใหญ่มากสวยงามมากครับ ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นสัตว์ป่าในที่อย่างกวางเขานะครับ ที่ว่า กวางจะเดินออกมาเต็มถนนให้เราจับได้สัมผัสได้นะครับ ทางร้านอาหารกาแฟอยู่นะครับ จับใส่ตะกร้านะครับ ซ้ายมือตัวสีขาวเขาเรียกว่านกเลีย นะครับตัวสีขาวอยู่ข้างในซ้ายมือสุดเลยนู่นเห็นไหมครับคล้ายๆกระต่ายคล้ายๆจิงโจ้เขาเรียกว่าวอลลบี้เผือกเห็นไหมเล็กๆนู่นนะพี่
อ่อน
นะครับวอลลบี้เผือกนะครับ
นี่นะตัวน้อยแต่กระต่ายตัวใหญ่
ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ใกล้ๆเราตรงนี้จะเป็นจิงโจ้แดง
นี่ ไปอยู่
เชิญเลยครับ
ไปถูหน้าท้องเขา
ทีนี้ทางด้านขวามือก็จะเป็นกวางม้ากวางป่านะครับ พวกนี้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ นู่นครับขวามือจะนอนเต็มเลยนู่นหมดเลยนะ ตัวผู้ยังไม่เขานู่นนะ นี่ครับใกล้ๆเรา นะครับ ตั้งท้อง 7-8 เดือนออกลูกครั้งละ1ตัวนะครับ สังเกตดูไม่มีตัวผู้นะครับนะมีแต่ตัวเมียนะครับ